คะแนนชมชื่อ
เอามา เพิ่งจะรู้ ว่าฉันเองรักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ และจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกฉันดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมา ตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันเองจะได้ไหมได้โปรดอย่าทิ้ง รักไปเลย
大好きだよ、ずっと。どのくらい好きか聞かないで。君は最初で最後の恋。
อาจจะจริง ที่ฉันเอง ยังไม่เข้าใจ จึงทำให้เธอผิดหวังและร้องไห้ อยากจะขอ เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยปลอบฉันเมื่อเจ็บช้ำมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันและน้ำตา จะต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมา ตอนนี้รู้แล้วว่ารักเธอมีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันเองจะได้ไหมได้โปรดอย่าทิ้ง รักไปเลย
สวัสดีค่ะชาวระวังโดนตกนะ ก็ฝาก Jan Chan ด้วยค่ะผลงานล่าสุดก็คือ Piece of Home เธอคือส่วนหนึ่งของฉัน
ห่างกันแสนไกล แต่ฉันยังมีเธอในหัวใจ เมื่อไร ที่เหน็บหนาว You're my piece of home You're my piece of home วันที่ใจเหงา You're my piece of home You're my piece of home
ที่สำคัญก็คือฝาก Pre-order photobook เล่มใหม่ได้ด้วยนะคะ ที่รายละเอียดต่างๆก็ Facebook Jan Chan เองค่ะติดแท็กด้วยนะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็มี photobook เล่มใหม่ที่ทำกับทีมงานชาวญี่ปุ่นค่ะ เล่มตัวอย่างก็เปิดดูได้ใน Facebook ของ Jan Chan เอง Instagram ค่ะ ก็ สั่งกันเข้ามาได้ค่ะ มีอะไรอีกนะ ก็มีเพลงใหม่ของ Jan Chan แล้วก็พี่ส้มมาลีก็จะ ปล่อยเร็วๆนี้ แล้วก็มีซีรีส์โอ้เยอะแยะมากมาย ก็ติดตามทั้งหมดได้ค่ะที่ Facebook ของ Jan Chan เอง แล้วก็ โอ้เวลาพูดถึง photobook ทีไร อันนี้คือเป็น mock up ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> บ้าเดี๋ยว ข้างในก็จะมีรายละเอียดต่างๆ แต่ตอนนี้ก็เป็น mock up ก่อนนี่ไงหน้าหนูขาวเวลาใช้ครีม ก็เล่มก็ประมาณนี้เป็นหนังสือแบบว่าไซส์พอดีพอดีมือเนาะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ Jan Chan เอง
กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที ได้ไหม คนดี หากว่าใจของเธอ ไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉันดี จะได้ไหมได้โปรดอย่าทิ้ง รักไปเลย กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที ได้ไหม คนดี ต่อจากวันนี้ไปจะไม่ให้เธอผิดหวังให้โอกาสฉันดี อีกสักครั้งได้
บายบาย
อย่าทิ้ง รักไปเลย
ระวังโดนตกนะ